<chuckles> น้าหมอ
นั่นน่ะสิ มาแต่งตั้งเราอย่างนี้พระสงฆ์บอกไม่จำเป็นนะ
น้าหมอมีปัญหาอะไรกับที่มืออ่ะ
ชีวิตจริง เขาเคยเห็นว่าไม่เคยใส่อย่างนี้
แล้วน้าหมอรู้ไหมว่าใครเป็นคนใส่เหรอจ๊ะ
ต้องมีสิ
ใครอ่ะน้าหมอรู้ไหมว่าใครเป็นคนใส่
พระสงฆ์รู้
ใครอะจ๊ะ น้าหมอ น้าสิลุงอะเป็นคนใส่
ไม่ น้องเขาเป็นคนดีอยู่บ้าน
เขาใส่นะหมอ
ดูดู เขาอยู่บ้านเขาทำอะไรเรียบร้อย เขาไม่ได้ใส่อะไรอย่างนี้หรอก
อ๋อ อ๋อ เขาไม่ได้ใส่เหรอจ๊ะ แล้วใครใส่นะรู้ไหม
พ่อ พ่อแม่รู้ดีหมด
อ๋อแล้วน้ารู้ไหมว่าใครใส่อะจ๊ะ
ต้องมีคนใส่ในพระสงฆ์ก็สอน
คนนี้แหละใส่
เอ้า มาใส่ร้ายหนูได้ยังไง
พูด พระสงฆ์นะเขาสอนเจ๊มาหมด
แต่หนูอะเป็นคนแกะให้เจ๊นะ
แกะแกะอย่างนี้เหรอ
อ๋อ ใช่ ไม่ เดี๋ยวหนูจะแกะให้
โอ้แกะแกะแกะดีดีดี
อ่า ดีไหม หนูแกะหนูดีใช่ไหม
แกะออกไปเลยเนี่ยมัดมือแน่นเลยใส่หลุง
อืม แต่ว่าพอ พอ พอน้าใส่แล้วน้าหน้าตาสดใสดูสวยขึ้นนะเนี่ย
ไม่ต้องพูด
จริงๆดูสิ
เพราะว่าพระสงฆ์คุยกับเราเยอะ
หรอ
ใครทำยังไงกับเธอรัตนาจำไว้นะ ตำรวจเขาถามผมหมดเลย เขาถือปืนมาด้วย
อืม นี่คือจะเตรียมตัวพาเจ๊เข้านอนแล้วนะคะ จะให้ให้เพื่อนๆดูกันว่าน้าหมอขอขอเห็นหน้าหน่อยจ้ะว่าน้าตาหน้าตาสดใสมากเลย
ก็เป็นลูกพ่อลูกแม่นี่มีสกุลนะ
มองเห็นไหม
โอเค
มองเห็นหนูไหม
นี่เสลุงอะอยู่
มองเห็นหนูไหม เห็นเออ
เห็น
แสดงว่าตาเห็นแล้วเนาะ
น้องเราสง่างาม
เออเนาะ
ใกล้ชิดพ่อแม่เนี่ยพ่อแม่รู้หมดนะ
น้าหมอ น้าสวยกว่าน้าลุงอีก
ไม่ต้องพูด
จริงๆน้าสวยโห
เธออย่าพูดอย่างนี้ ไม่ต้องพูด
น้าเดี๋ยวหนูเอากระจกให้น้าดูว่าน้าสวยขนาดไหน
น้องเราทุกคนนี่แหละ ก็หน้าตาดีหมดพระสงฆ์พูดให้เราฟัง
โอ้โหไม่มีใคร ไม่มีใครสู้น้าได้ เอากระจกมาดูไหม
ก็อย่าพูดอย่างนี้สิ
จริ
ป๋าจะจัดการคุณน่ะ
งๆ จัดการหนูเรื่องอะไร หนูชมว่าเจ๊สวย
ก็เนี่ย อยู่ในบ้านนี้มาพูดอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นนะ
อ๋อเหรอ
พระสงฆ์สายหน้าให้เรารู้เรื่องเลย
เหรอ อืม น้าลุงอะสวยสู้น้าหมอไม่ได้หรอก
โอ้ย
อืม อืม
เขาอยู่บ้านเขาก็สง่างาม
สู้น้าหมอไม่ได้
ไม่ต้องพูด
เหรอ
เจ๊จุกเจ๊สนาดานายมโนดรู้พูดกันหมดเลย ให้ตำรวจให้ตำรวจฟังอ่ะ
และนะ และน้าหมอรู้ไหมว่าเนี่ยน้าลุงเขาเป็นคนผูกอะ
เอาถอดแล้วเนี่ยสนุกเนาะ
อ่ะอ่ะน้าลองอ้อน
เจ๊หายใจไม่ออกเลยอ่ะ
น้าลองอ้อนนะสิลุงซิว่าเขาจะถอดให้ไหม
โอ้ยเธอเธอไม่ต้องแต่งเรื่องนี้หรอก
<laughs> หนูไม่ได้แต่งเรื่อง
โอ้ยพวกน้องเราก็รู้กันดี
หรอ
เสียลุงคิดนะยังคิดถึงหมดทุกคนเลยเนี่ย พระสงฆ์ก็สั่งเลย
นะลุง
พระสงฆ์ฟังเราหมดเลย
เนี่ย ก็นี่ไงนะจะเดชะพระนามซะหน่อยนะลุงก็ไม่เอาออกให้ ก็เลยเดชะพระนามไม่ถนัดใช่ไหมหนูแกะให้เอาไหม
โอ้อ่านได้ได้
อ่ะ แล้วแต่น้าต้องบอกหนูก่อน ใครสวยกว่ากัน
โอ้ยทำไมถามอย่างนี้
ค่ะ <laughs>
ก็สวยกันแบบต่างๆกันทุกคน
อ๋อเหรอจ๊ะ
สวยคนละแบบอะ
เออ
อ๋อ
โอ้ยพระพูดกับเราหมดเลยยังไงยังไงอะ
แต่นะดูดูไว้นะสองคนเลยไม่มีใครสวยสู้นะได้สักคนเดียว
ได้สิ
โอ้โห
น้องเขาหน้าตาสง่างาม
เจ๊สง่าสุดๆเลยเจ๊อะ
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
ไม่ต้องเขินเรื่องจริง
นี่ แก่นี้แก่นี้
อ้าววกมาเรื่องนี้อีกแหละ
นี่หายใจไม่ออกเลยสิลุง
ไม่ต้องใส่ไว้
มัน นะลุง
ใส่ไว้ทำไมล่ะเพราะปกติชีวิตจริงไม่ได้ใส่อย่างนี้เลย
ใส่นิดนึงอดทนอีกนิดนึง
เพราะว่าพ่อแม่พูดกับเราไว้หมดเลย
อดทนอีกนิดนึง
เดี๋ยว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 ตำรวจมาเห็นเขาก็จะยิงคน
เนี่ย เนี่ยสงสารพี่ต้อยเหมือนกันแต่ว่าอดทนอีกนิดนึง
เนี่ยแหละมาใส่อย่างนี้นะพระสงฆ์ก็ใส่หน้ากันหมดเลย
อ้าวแล้วทำไมนะสิลุงไม่แกะให้น้าหมอเขาล่ะ
ต้องใส่ก่อนนอนต้องใส่เพราะว่า
เนี่ย
โอ้ยไม่
เดี๋ยวพอนอนนะไปขยี้ตานะเสร็จเลยเดี๋ยวหมอต้องผ่าอีกรอบนึงอ่ะ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ขยี้อย่างนั้นหรอกเรารู้วิธีหมด
อ๋อน้าหมอเขาโตแล้วเขารู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะนะลุงเนี่ยไปใส่อย่างเงี้ยเขาหายใจไม่ออกอะเนาะโอ้เนี่ยหนูเห็นใจน้ามากเลยนะจ๊ะ
ดีแล้วล่ะ
เออนะลุงต้องต้องต้องช่วยเหลือน้าหมอหน่อยสิ
พระสงฆ์เขาชี้นิ้วเราจังเลย แล้วตำรวจก็มองดูกันทั้งนั้นเลย
โหเนี่ยนะลุงน้าหมอเขาไม่สบายใจแล้ว น้าหมอจ๋านี่เดี๋ยวรออีกแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวหนูคุยคุยกับเพื่อนอยู่เพราะว่าเพื่อนน่ะเขาบอกว่าเขาอยากเห็นหน้าตาน้าหมอจังเลยว่าเห็นหรือยังหน้าตาสดใสไหมก่อนนอนแล้วเดี๋ยวหนูจะแกะให้เลย
ทำไมเขาคิดกันอย่างนี้ล่ะ
ก็เขารักน้ากันนะ
โอ้ย
จริงๆ
หนูน้องเราก็สวย
แต่เขารักน้า
โอ้ยใส่ลุงจิตเนี่ยหน้าตาดีแล้วทั้งนั้นแหละ
น้าจ๋าน้าอวยพรให้คนที่รักน้าหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ใครอ่ะ
ทุกคนในประเทศนี้เลยเขารักน้ากันหมดเลยอะ
โอ้ก็ดีแล้วล่ะ ขอพระ
อวยพรให้หน่อย
อวยพร
อวยพระพรอย่างมากมายมหาศาลทุกคน พระรู้ซึ้งนะ
และอีกอย่าง
จริงๆเลย
อีกอย่างหนึ่งคือพรุ่งนี้เป็นวันแห่งโชคลาภ
<laughs>
<laughs> รู้ไหมคือวันอะไรวันแห่งโชคลาภ
โชคลาภพ่อแม่เราอยู่สุขสมบูรณ์หมด
<laughs> ไม่ใช่
จะรู้เลยจริง
ไม่ใช่คือพรุ่งเนี้ย
เรารู้ตัวหมดเลย
เขาเรียกว่าอะไรวันแห่งความหวังใช่ไหมอ๋อพรุ่งเนี้ยเป็นวันแห่งความหวัง พวกหนูจะรวยไหม
ฮะ
พวกหนูจะรวยไหมพรุ่งนี้เป็นวันแห่งความหวัง
เธอถามอะไรล่ะ
<laughs> หนูอยากรวยไงเจ๊
<laughs> โอ้ย
ขอเลขสองตัวค่ะ
พระพระเขาไม่ได้ถามอย่างนี้หรอก
อ๋อเหรอนะลุงภารกิจ
พระรู้ดีอยู่หมดเลยใครยังไงอ่ะ
จัดการ
ขอสองตัวสิ
แต่ลุงเนี่ยแล้วออกไม่ได้หายใจไม่ออก
ไม่ บอกบอกเลขก่อนเหรอเดี๋ยวแกะให้ ชอบเลขอะไร
ลุงฝันยัง
ยังไม่ฝันเลย
โอ้ยมาถามเจ๊ทำไมล่ะ
ก็เจ๊ฝันดีอะ
โอ้ย
เออฝันดีเดี๋ยวเดี๋ยวบอกนะเดี๋ยวถอดได้เลย
ชีวิตเรานะเป็นเลิศจริงๆพระสงฆ์ก็เห็นแล้วบอกใครไม่ทำกับเธอเดี๋ยวก็คนไร้กาจจะมายิงกันนะ
นอนฝันยังอะ
น้องนึงก็ไม่เว้น
ฝันยังอะ
น้าหมอนาเซลุงเรียกได้ยินไหมจ๊ะ
อ๋อ อะไร
นาเซลุงเขาเรียกน้าหมอนะจ๊ะ
เรียกทำไม
เนี่ยไงเนี่ยเขาเรียกอยู่อะ
ทำไมเสร็จลุง
บอกบอกหวย แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดมือให้ เดี๋ยวแกะมือให้
<laughs> มาแกะมาเนี่ยมาปิดเราอย่างเงี้ยพระสงฆ์เขามองดูอยู่พูดให้ให้ตำรวจรู้เลยตำรวจบอกจะแอบมายิงคน
ขอไม่ให้หรอกยาก
แอบยิงคน
นาลุงต้องมีความพยายามสิจ๊ะนาลุงเพื่อ เอฟ ซี นะนาลุงต้องขอให้ได้ถ้าอย่างนั้นคืนนี้นาลุงไม่ต้องนอน
เออเนี่ยพี่ต้อยเขาว่านะนะ ถ้าพี่ต้อยไม่บอกนะ เอฟ ซี เขาว่าหนูเนี่ย
เป็นญาติบ้านฉันเหรอ <laughs> น้องฉันก็เป็นในไส้ฉันน่ะมีอะไรก็ต้องพูดให้กันฟัง
<laughs> เอานะก็พูดให้เขาฟังสิเขาขอเลข้นะน่ะ
โอ ย ไม่ไม่ต้องมาเยินเยอะอย่างนี้หรอก
นาลุงจัดการไม่งั้นคืนนี้ไม่ต้องนอน
โอ้ยจะรู้ดูสั่งนะ
เออ พี่ต้อยสงสารหนูป่ะล่ะ
โอ้ยน้องเราในบ้านนะดูพิจารณาหมดเลย
ถ้าสงสารก็บอกเขาไป บอกเขาไป เดี๋ยวหนูแกะมือให้ บอกเขาไป
โอเค
เออบอกเขาไปเลขสองตัวชอบพี่ต้อยชอบเลขอะไร
อืม
พี่ต้อยชอบเลขอะไร
ก็ฝันอะไรกันล่ะ
หนูไม่ฝันเลยเจ๊
โอ้เธอพูดอย่างนี้ได้ไงพระ
ก็หนูไม่นอนน่ะ
พระสงฆ์ก็รู้คุณให้คนมายิงเนี่ย
หนูไม่ได้นอนนะหนูหนูนั่ง
แต่พี่ต้อยฝันแม่นนะ
คุณเป็นใครเนี่ยมันนอนบ้านฉันนะ
หนูไม่ได้นอนเพราะว่าเจ๊อะชอบนอนตะแคงหนูต้องคอยปลุกเจ๊เนี่ย
ไม่สนใจหน้าเธอหรอกบ้านฉันตระกูลที่ฉันรู้เรื่องหมดสิ
เอาแล้วเอาแล้ว
พี่ต้อยชอบเลขอะไรล่ะ
ลุงพี่โนพี่ดนัยพี่ศักดิ์นินเจ๊จุ้งโจสนา
ชอบเลขอะไรบอกเดี๋ยวเดี๋ยวแกะให้เลย
ฮะ
เดี๋ยวแกะมือให้เลย ชอบเลขอะไร
ชูนิ้วให้ดูหน่อยชูนิ้วให้ดูหน่อย
ฮะ
เออ ไม่ต้องบอกอะไรชูนิ้วเลยชอบเลขอะไร
ชูยังไงอยู่ในนั้น <laughs> นาลุงอะ
<laughs>
มาชี้อะไรฉันล่ะ
ลืมไป
หนูไม่ได้ชี้หนูชี้นะลุง
นี่แหละพระเอาเรื่องหมดเลยนะ
หนูไม่ได้ชี้เจ๊หนูไม่กล้าชี้เจ๊หรอก
เรื่องจริงพระบอกเอาเรื่องใครจะทำอะไรรัตนาเดี๋ยวดูอ่ะ
ได้ไหมพี่ต้อย
อืม
บอกบอกมาสองตัว แล้วก็เดี๋ยวแกะมือให้เลย
อืม
เออ
สองสาม
โอ้ยเยี่ยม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 
สุดยอดสุดยอด
ให้ถูกจริง
โอ
เออ
ๆสลุงแล้วจะถอดไงเนี่ย
้
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวก็คุยเสร็จเดี๋ยวถอดให้อืมเดี๋ยวถอด
ไม่ต้องหัวเราะอย่างเงี้ย
หนูชอบใจที่น้าให้เลขสุดยอดเลยอะเดี๋ยวหนูแกะให้เดี๋ยวนี้เลยเจ๊รักหนูไหม
เออเออ ก็รักไงถ้าดีกันตลอดชีวิตอย่างเงี้ยนะพระ
รักหนูไหม อ๋อถ้าเจ๊รักหนูหนูแกะให้เลย
โอ้ยพระพรหมดแล้วแหละ
ต้องต้องน้าหาใครจ๊ะ
เสเสลุงแล้วพ่อแม่เลยเหรอ
อยู่ต่างจังหวัด
อ่ะไม่ได้อยู่บ้านเหรอ
อยู่ต่างจังหวัดสิงห์บุรีก็อยู่บ้านสิงห์บุรีไง อันนี้ไม่ใช่สิงห์บุรี
ที่จังหวัดอะไรอ่ะ
นี่จังหวัดสมุทรปราการ
รู้จักไหมสมุทรปราการ
มามามาใส่แน่นๆอย่างเงี้ยพระสงฆ์ก็ใส่หน้าแทนเราเลย
เอาแล้วนะคะ เอฟ ซี ทุกท่าน
ใครทำอะไรรัตนาเดี๋ยวคุณได้เรื่องแน่เลย
นอกจาก นอกจากเบอร์ห้องของเจ๊ต้อยแล้วนะคะก็มีสองตัวที่เจ๊ต้อยให้เพิ่มมาอีกนะคะขอให้พรุ่งนี้ที่เป็นวันแห่งความหวังของพวกเราทุกคนนะคะ
เสร็จลุงเดี๋ยวใครมาถอดให้เราเหรอ
เออเดี๋ยวหนูถอดให้เดี๋ยวหนู
หนูเดี๋ยวถอดให้
โอเคโอเค
ถอดให้เออ
เพราะว่าพระสงฆ์เขามองดูรู้เลยเขาบอกใครใครทำไม่ทำอะไรรัตนาเนี่ยเดี๋ยว
วันแห่งความหวังของพวกเรานะคะก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะเฮงเฮงปังปังนะคะมีโชคมีลาภกันนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงใช่ไหม
ตายกันฟรี
รักป้านานๆ
จ๊ะ ได้ยินไหม
รักยาถอเลนานๆนะคะ ถ้าถูกแล้วอะค่ะ
พระรู้นั่น
ภารกิจอันใหญ่หลวง
พระรู้จิตใจเราดี ใคร ใครทำอะไรกับเรายังไง พระโอ้โหทำคนให้รู้ตัวเลยนะ
อ๋อ โอเค เจ๊เดี๋ยวหนู เดี๋ยวหนูจะคุยกับเพื่อนเสร็จปุ๊บ แล้วหนูจะไปแกะให้เจ๊เลยนะ
โอเค
อ่า หนูขอให้เจ๊อวยพรเพื่อนให้หนูอีกครั้งหนึ่งได้ไหมจ๊ะ
อ่า
ขอให้รวยๆเฮงๆ
อ่า ขอให้มีความสุขตลอดชีวิต ให้มีรายได้ที่งดงาม
โอเคเยี่ยมเลย bye bye เจ๊
โอเค
bye bye หน่อย bye bye ยิ้มหวานเลยอะ
<laughs>
โอเคนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับภารกิจ
แต่ลุงเราไปดูพ่อแม่กันที่ยั่งยืน
วันนี้นะ
ใช่ใช่ใช่จ้ะ
เนาะ
แล้ว
เพราะว่าส่งเขาก็พูดมา
ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ แล้วเจอกันใหม่
ใครว่าเรายังไงพระสงฆ์รู้ดีเขาคุยกับตำรวจเยอะเลย
วันพรุ่งนี้นะคะหลังจาก ลอตเตอรี่ออกแล้ว
สี่โมงครึ่ง
แล้วมาว่ากันใหม่ <laughs> ว่าจะเป็นยังไงนะคะ
เขาถอดออกไงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถอดให้จ้ะ
เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ
เออสลุง